ครับอันนี้เรามายืดอายุการใช้งานของแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับ ด้วยมูลค่า 25 บาทนะครับ
ทำยังไงเหรอช่างก๊อฟครับ
นี่ครับ เวลามันขาดนะครับ มันจะเปื่อยๆออกอย่างนี้นะครับก็ตัวกิ๊บล็อกเขามันจะล็อกไม่อยู่นะครับ แล้วก็แค่
อ๋อรูมันผุเหรอ
ใช่ครับแล้วก็หยอดเข้าไป
แล้วทำไงต่อฮะ
อันนี้มันอ่อนๆนะฮะแล้วหยอดปุ๊บ
หยอดปั๊บ
เขาจะแข็งตัวทันทีเลยครับ ตัวนี้เลยอันนี้ตัวนี้มันขาดไปแล้วนะ มันจะแข็ง อันนี้มันก็จะล็อกอยู่ แต่ใช้ได้อีก
ใช้อีก
ก็ลืมนะครับ
ลืมอะไรลืมใส่ลืมเลย
อันนี้ มันล็อกตัวใหญ่ไม่อยู่แล้วครับ
อ่าฮะ
หยอดเข้าไป
เราจะช่างหยอดเพิ่มเพื่อให้รูมันแข็งตัวหรือไงครับ
ใช่ครับแล้วมันแข็งมันก็จะล็อกอยู่นะครับ ล็อกกิ๊บอยู่ ที่ควันขึ้น
อ๋อที่ควันขึ้นนี่มันไหม้หรือมันอะไรครับเนี่ย
มันประสานเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
อ๋อการไปช้างเกิดปฏิกิริยา
นี่ก็ ใช่ครับ
ประมาณนั้น
อันนี้หยอดได้ทุกรูจะดีมากเลยครับ
กันไว้
ใช่
กันนึกว่าไหม้เลย
เนี่ยครับพอเขาอยู่ตัวเขาจะแข็งเป๊กเลยนะครับทีนี้ก็
อือฮึ
เนี่ยที่มันขาดไปมันก็
โอ้แข็งเลยเหมือนกับของใหม่เลยเนาะ
ประมาณนั้นครับ ก็อ๋อควันเข้าตา
อือฮึ
มีอะไรมาครับกดกลับเข้าเหมือนเดิมครับผม ที่มันขาดไปหลายตัวเดี๋ยวก็หามาใส่ ประมาณนี้ครับ
อือฮึ
ไปหากิ๊บใส่ไหมที่มันขาดหลายตัวจัดไปครับผมแก้ว
เดี๋ยวไหมช่างก๊อฟ
เยี่ยม
โอเคครับ